อ่ะเรามาดูอีแตนนะครับ คันนี้ขายครับคันนี้ขาย ใช้งานได้ปกติ พร้อมเครื่องยนต์นะครับ ทำสีมาเรียบร้อยครับผม ขายในราคาพร้อมเครื่องครับห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ โอ้ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ โอ้ไว เครื่องยนต์สิบเอ็ดแรงครับผม โอ้ ไปไหนหน่อย ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับผม ท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามได้เลยครับผม ขายพร้อมเครื่องห้าหมื่นนี่อู้ถูกมากครับ หาที่ไหนไม่มีอีกแล้ว ปกติเฉพาะโครงเปล่าเนี่ยก็หกหมื่นกว่านะ อีแตน เอาไปไว้ขนหญ้าขนอะไรครับ อันนี้พร้อมเครื่องขายห้าหมื่นนี่ถือว่า ถูกที่สุดของที่สุดแล้วนะครับยังไงก็โทรมาเด้อ โทรมาโทรมา ครับ โทรมาเอาไปใช้งานนะครับ อ่าเป็นกระบะไม้ครับ ไม้นี่ หน้าหกก็ป่ะนะ ไม้ทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วก็ พื้นนี่ปูไม้เหมือนกัน น่าจะไม้หน้าหน้าห้า หน้าสามหน้าสี่น่าจะหน้าสี่ครับ นี่ ส่วนชุด คานหลักก็ นี่ครับโอ้โห มีเหล็กยึดอย่างแข็งแรงครับ แข็งแรงครับเห็นว่าอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ คัสซี โอ้โห เอาไปเลยครับท่านใดที่มีทุนน้อยครับ มีทุนน้อยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ใกล้ๆนะครับไปได้เลยครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับรถอีแตน อ่าพร้อมเครื่องครับราคาห้าหมื่นบาทนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ